สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาฝึกออกกำลังกายนะคะ เป็นวินยาสะ flow ของโยคะ สบายๆอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างนำจะทำประมาณ3 sequence นะคะ 3 ครั้ง อันนี้ก็เวลาเราเริ่มต้นเริ่มแรกเนาะนำก็จะเปิดรักแร้นะคะ เปิดหัวไหล่ เมื่อกี้ด้านข้าง ตอนนี้ด้านหน้า แล้วก็ก้มตัวลงใน อุตตราสนะนะคะ หรือเจ้า forward bend ในท่ายืน ตอนที่เรายกตัวขึ้นคือลมหายใจเข้านะคะ แล้วตอนที่เรากดตัวลงเนี่ยคือลมหายใจออก พยายามหายใจเข้าออกนะคะ เป็นไปตาม step นี้เรามาค้างท่าอยู่ในท่า plank กันค่ะ สบายๆเนอะโก่งสะบักขึ้นสูงๆ วางเข่าโด่งสะโพกค่ะ อกคางลงไปจตุรังคะดันดาสนะ แล้วท่านี้นะคะเดินเข่าเข้ามาออกแรงจิกที่เท้านะคะ แล้วยืดขาขึ้น ก็เวลาเราจะนับค้างนะคะ ก็จริงๆก็คือค้างเท่าที่เราต้องการที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่อยากจะอยู่ได้นานแค่ไหน อยากจะยืดตัวแค่ไหนนะคะ เป้าหมายคือเราอยากจะยืดขาขึ้นสูงๆ จะเปิด quadriceps อะค่ะ แล้วก็ upward facing dog ค่ะ ยืดตัวสบายๆ แล้วก็กลับ downward facing dog นะคะ พักอยู่ตรงนี้จริงๆจะนานแค่ไหนก็ได้ เพราะเป็นเซตกลุ่มท่า inversion นะคะ อยู่เท่าที่เราจะไม่เมื่อยมือนั่นแหละค่ะ วางศอกค่ะ เราไป dolphin กันต่อเนาะแล้วยืด one leg dolphin ค่ะ อยู่ได้นานเท่าที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้นำอยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนเนี่ยพยายามที่เวลาเรา one leg dolphin แล้วเราอยากจะยืดคอขึ้นมามองด้านหน้าด้วย เราจะไม่ทิ้งคอไม่ก้มคอลงไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ downward facing dog แล้วก็ยืดไปนิดนึงก่อนนะคะ ยืดขาเปิดขาไปก่อนที่จะมาตรีโกณค่ะ ตรีโกณสวยๆ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาว ตอนขึ้นคือหายใจเข้านะคะ แล้วก็ twist ของตรีโกณค่ะ ถ้าใครได้เนาะก็วางไปทางฝั่งนิ้วก้อยเท้าเลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ก็จับขาหรือยงอยู่ตรงฝั่งนิ้วโป้งหรืองอเข่าค่ะ แล้วก็หลังจากจบเซตตรีโกณก็ Warrior One ค่ะ วีรพัฒนาสนะวันนะคะ แล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ มานักรบหนึ่งฝั่งขาซ้ายบ้างนะคะ ยืดสบายๆค่ะ แล้วก็กลับมาตรีโกณค่ะ ตอนนี้นะคะเวลาเราให้คิดเลยค่ะว่าทำขาไหนแล้วอีกข้างหนึ่งก็ต้องเหมือนกันนะคะ โยคะคือความ balance ของร่างกาย ลมหายใจนะคะ แล้วก็จิตใจ 3 ส่วนนี้นะคะ พยายาม balance แล้วก็ให้อยู่รวมกันได้ในทุกสิ่ง มาที่ Warrior 2 นะคะ วีรพัฒนาสนะ side B นะคะ หรือ type 2ค่ะ แล้วก็ reverse ค่ะ ในการ reverse ของตระกูล Warrior นะคะ สะโพกอยู่ตรงไหนนะคะ ให้ยึดการสะโพกแบบนั้น แล้วก็ reverse ยืดตัวไปฝั่งตรงข้าม อันนี้เซตท่าดีๆนะคะ แขนเนี่ยให้ตรงให้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ reverse ฝั่งนี้ก็คือเราต้องการจะยืดสี่ข้างค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวแล้วยืดกลับมานะคะ เรากลับมาพลิกสะโพกไปด้านหน้าพาสโวตานาสนะนะคะ pyramid pose ค่ะ กลางอกวางนะคะ แล้วคางแตะถ้าได้ขายืดตึงทั้งคู่ แล้วไปต่อกันที่ Half Moon นะคะ เปิดตัวเปิดขา ขาแข็งแรงและถ้าใครได้นะคะ ก็มองมือด้านบน ถ้าใครยังไม่ได้ในท่านี้นะคะ มองพื้นด้านหน้านำจะเคยบอกว่าเราจะมี alignment ในการมองยังไงนะคะของเจ้า Half Moon ใครต่อนะคะ ไปได้ไปต่อเลยค่ะที่ standing split นะคะ อยากจะยืนแนบเอาตัวแนบขานะคะ แล้วขาด้านบนก็ยกขึ้นยืดสบายๆค่ะ แล้วก็ส่งกลับมาฝั่งตรงข้ามทำขาด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ เรามา pyramid pose ฝั่งนี้กันค่ะ พาสโวตานาสนะค่ะ ยืดตัว คางยืด พยายามยืดลำตัว แล้วก็เอาคางแตะขา Half Moon pose อัดดาจันทาสนะนะคะ เปิดมือขึ้นไป ถ้าได้ก็มองมือ ถ้ายังไม่ได้ก็สายตามองพื้นด้านหน้านะคะ ตาม alignment ที่เราเคยบอกกันในห้องฝึกเนาะ ทุกท่านะคะอยู่กับลมหายใจไปต่อค่ะ ใครไม่ได้ก็รอที่เจ้า Half Moon นะคะ ใครได้ก็ไปต่อที่ standing split ค่ะ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวยืดขาขึ้นไปด้านบนเหมือนอารมณ์ว่าเราอยากไปทำหนุมานาสนะข้างบนนะคะ กลับมาค่ะ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาว ยืนเซตท่าดีๆค่ะ squat ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก squat นะคะ เป็นอะไรที่กล้ามเนื้อสะโพกแข็งแรงสร้างความยืดหยุ่นให้กับข้อต่อสะโพกอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็มาที่ side squat นะคะ เซตนี้นำมักจะชอบให้ทำเป็น default ของอาจจะเป็นทางเริ่มต้นแล้วก็ทั้งในส่วนของ finishing sequence ก็ได้ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาว กลับไปที่ down dog นะคะ แล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นกางเข่าออกนั่งลง กดตัวนั่งค่ะ หายใจเข้าให้ลึก กางเข่าออกกดตัวยืดนั่งลงไป แล้ววางศอกยืด อันนี้จะเป็นยืดของเจ้า dolphin นะคะ ในลักษณะที่เป็น modify ขาจะใกล้กับมือมากนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าคนที่ตึงก็จะตึงมาก แล้วเราก็จบท่าด้วย child pose นะคะ Child pose ของนำเนี่ยนำจะให้กางเข่าออกก้นเนี่ยนั่งทับบนส้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้ก็ยืดอกยืดคางแตะพื้นนะคะ เจ้า child pose ที่เป็นท่าพักที่ดีเลยค่ะ เราลองใช้เซตกลุ่มท่าพวกนี้นะคะ ในการฝึกโยคะกันดูค่ะ